แสดงว่าเราจะมีคนที่ดวงดีมากๆเลยได้ดีเลียสิบสามช่อง หรือว่าลดไล่แปรผันสามช่องนะครับ ครับวันนี้มาพบกับวิจารณ์ patch อี พี สามของเรานะครับ เป็น patch ที่สามของปีนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็มาดูกันเร็วๆว่ามีอะไรเข้าบ้างนะครับ อัปเดตแรกก็เป็น Cash Shop Update นะ Pet Catcher January นะอีกอันหนึ่งเป็นอัปเดตใน Nightmare Clock Tower Dungeon นะ อ่า แล้วก็รายการเพิ่มเติมก็เป็น ปิด เอ็น พี ซี Mystery Shop นะครับ แล้วก็ Limited Costume เจ็ด วันนะ แก้ปัญหาบั๊กแสดงผลของของ costume ดูรุมากินะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นแบบไวๆเนาะ patch สั้นพอสมควรนะครับ Cash Shop Update นะครับ Cash Shop Update ก็จะมีของเข้ามาใน Cash Shop เพิ่ม สาม อันนะฮะ อันแรกก็คือจะเป็น Dungeon Teleport Scroll นะครับ อ่า Ishbon นะครับ นี่ครับ แต่ละแต่ละดันนะครับ อ่า Toy Dungeon Ghost Guard Hem นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับ อามัตสุอะไรอย่างงี้นะครับสฟิงอ่านี่เป็นดันพวกช่วงแรกๆนะครับ ของเกมนะ อ่ามี มีอะไรอะ Thaumatology Lab หนึ่ง นี่น่าจะเป็นแลบหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ แล้วก็อโยธยา อ่า นะครับ แล้วก็มี Dungeon Teleport Scroll สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดันที่ patch ใหม่ๆหน่อย เป็นทอ Volcano นะครับ มี ice Dungeon นะ Nameless นะ แล้วก็ จูปิลอสนะครับ เค ดี เคลเคลใช่ป่ะเคลอ่ะ แล้วก็ธนาทอสนะครับดันมังกรนะราเชลโอดิน Temple Temple นะครับ วิธีใช้ก็คือ double click นะครับ แล้วก็กด warp ไปเลยนะ นี่ไปโผล่ดันเลยนะครับ แต่เป็นไอเทมติดตัวนะครับ ไอเทมเป็นไอเทมติดตัวนะ ยัดคลังไม่ได้ ก็คือซื้อมาตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นอย่างเดียวนะครับก็เพื่อนๆที่มีตัวเยอะก็เลือกใช้ตัวที่จะเอาไปฟาร์มแล้วกันนะครับ ตัวหลักต้องเอาตัวหลักไปฟาร์ม หรือว่าถ้ารวยจัดก็จัดทุกตัวเลย ใบละร้อยครับ ใบละร้อยอีกอันหนึงเป็น Repair Weapon Scroll นะครับ ใช้ซ่อมอาวุธนะ อ่า นี่นะครับ ซ่อมอาวุธโป๊ะโป๊ะ อ่า นะครับ โดยใช้วัตถุดิบต้องเป็น ต้องเป็นโอลิเล็ก อ่า เป็นโอลิเล็กนะครับ จริงๆเขาน่าจะมีซ่อม ซ่อมเกาะด้วยนะ ซ่อมเกาะ ซ่อม ซ่อมอาวุธ เออ ซ่อมอาวุธอย่างเดียวผมว่า แอบน้อยไปนิดนึงนะครับ ซ่อมเกาะด้วยจะจ้าบเลยนะ รอ รอเขาเอาเข้ามาเพิ่มนะครับ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีวิธีใช้ก็คือ double click แล้วก็ เตรียมโอลีเล็กไว้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคต่อมาเป็น Pet Catcher นะครับ Pet Catcher ของรอบนี้นะ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จัก Pet Catcher นะครับ Pet Catcher เนี่ยคือการเอาสัตว์เลี้ยง มาสุ่มใหม่นะครับอ่าก็คือใช้สัตว์เลี้ยง rank อ่าเนี่ยตามนี้เลย ถ้าใช้สัตว์เลี้ยง rank B สี่ตัว บวกด้วยเงินหนึ่ง หนึ่ง M นะครับ มีโอกาสได้รับสัตว์เลี้ยง rank B หรือ rank A เนี่ยมันจะมาสุ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าใช้สัตว์เลี้ยง rank A สามตัว แล้วก็บวกเงิน หนึ่ง M นะครับ จะมีโอกาสลุ้น A แล้วก็ S นะครับ rank นะ อ่าแล้วก็สัตว์เลี้ยง rank S สามตัวนะครับ บวกเงิน สิบ M แลกมีโอกาสได้ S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  R นะครับอ่า จำนวน นี่นะครับจำนวนไข่ทั้งหมดก็จะตามนี้นะครับ แต่แต่ละรอบไม่เหมือนกันนะ รอบนี้ที่เป็น เด็ดๆเลยก็จะเป็นนี่ครับ White Lady แล้วก็ เค ดี นะครับอ่าลองลงมาก็เป็น High Off แล้วก็ตัว ไอ้ Wicked Nymph นะครับ อ่า อ่าตัวนี้ก็เป็น เค ดี เค ดี ก็ได้ เอ พี ดี นะครับ แล้วก็ได้ฮิตนะโจมตีระยะใกล้นะครับ ส่วน White Lady ของเรานะครับ ก็จะได้ Max เอส พี นะครับ แล้วก็ลด delay หลังใช้งาน สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าขาดอยู่ก็ ใช้ได้นะครับ ไม่ขี้เหร่อ่า แล้วก็ ตัว Wicked Nymph นะครับ ได้ Max เอส พี เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอส พี อ่า แล้วก็ High Ox นะครับ ได้ เอ ที เค ยี่สิบห้า นะครับ สูงสุดนะ กินไมเดนเพิ่มมาด้วยนะครับ กันกึ่งมนุษย์เพิ่มเดฟนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วกับอันที่สอง นะครับ Nightmare Clock Tower New Update นะครับ อ่า หัวข้อนี้นะครับ Nightmare Dungeon นะครับ วิธีไปที่ map ก็คือไปที่ Clock Tower นะครับ ทางเข้าก็จะเป็น อาดิบารานนะครับ หรือว่านากาก็ได้ครับที่เพื่อนๆเรียกนะ เข้ามาปุ๊บวิ่งมาตรงกลาง map นะครับ อ่า นี่ไปตรงกลาง map ใช่ไหม แล้วจะมี เอ็น พี ซี อยู่ ก็เหมือนตอนเข้า Nightmare Nightmare ไออะไรนะ Nightmare Mummy แล้วกัน เรียกว่า Nightmare Mummy เออ นั่นแหละ ก็มี เอ็น พี ซี กดเข้าชั้นสองหรือชั้นสามได้เลยนะครับ ชั้นสองก็จะเป็น map นี้นะครับ นี่เป็น map นี้ เป็น map ก่อนที่เราจะไปถึง เอ่อ ก่อนจะไปถึงชั้นอารามนะ อันนี้แบบนี้ ก็จะมี Mimic นะครับ Mimic Nightmare นะ ขนาดกลางนะ แล้วก็เลือดตามนี้ เบลเท่านี้นะครับ อ่า ไอพวก rate พวก ธาตุอะไรอย่างงี้ก็เข้าไปดูในเว็บเอานะครับ แล้วก็ มีไรวัด Nightmare นะไรวัด Nightmare นี่ drop ไรวัดแดงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมีไรวัดไว้ใช้โดยไม่ต้องเติมอะไรเงี้ยมาล่าได้นะ โอกาส drop เท่าการ์ดนะครับ อ่า ไม่รู้เขาเอาเข้ามาไปนะ เดี๋ยวไปดูทีนึงนะครับว่ามีคน drop ได้ยัง อ่ามีโอพังนะครับ เลือดเยอะนะเนี่ย เลือดเป็นแสนนะนะแสนห้าแสนห้าเนี่ย บิ๊กเบนอ่า บิ๊กเบนเลือดสองแสนสองนะเป็น plant earth medium นะครับ ที่พีให้มาค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะ หมื่นกว่า หมื่นกว่านี่เทียบกับพวกวักวักยังไม่ได้เลยมั้งนะ อ่ะ แล้วก็ Time Keeper นะครับ Nightmare Time Keeper มั้ง เออเวลร้อยหกห้าเลือดสองแสนห้าเลยนะ ขนาดใหญ่ อี พี อยู่ที่หมื่นห้าเองเออ Nightmare Arc Elder อ่าชื่อ Arc Elder หรอมั้ง สองแสนสองแสนเก้านะ Human แล้วก็ Natural ตัวใหญ่นะครับ อี พี หนึ่งหมื่นแปดพันอ่าโอวิชเขานะครับเลเวลร้อยหกแปดเลือดสองแสนเก้านะครับ Demon ขนาดใหญ่เน Natural นะครับหมื่นแปดเหมือนกัน อี พี นะอ่า ถัดมาชั้นสามนะครับ ชั้นสามก็เป็นชั้นอารามที่เรารู้จักกันอ่ะเออ ก็ จะมี Mimic เกิดเหมือนกันนะครับอ่ามีไรบทเกิดเหมือนกัน แล้วก็ กลายเป็นบิ๊กเบลแทนนะอ่าบิ๊กเบลร้อยหกสิบสามเลเวลนะครับ ได้ อี พี หมื่นห้า เลือดแสนหกเลือดก็ ถามว่าเยอะไหม เยอะอยู่นะอ่าแล้วก็เหมือนเดิม Time Keeper สองแสนห้านะครับ มิโอวิสเขานะครับอีกตัวหนึ่งสองแสนเก้านะครับ ก็ มีโอวิสเขาเหรอมันคือตัวเดียวกันเหรอ น่าจะ น่าจะคนละชื่อนะนี่เขาน่าจะน่าจะก๊อป copy paste นะเนี่ยไอ้นี่น่าจะอีกชื่อหนึ่งนะ อ่าเลือดหกแสนนะครับ แล้วก็มีบอสคือ Time Holder นะครับที่การ์ดแพงแสนแพงนะครับตอนนี้น่าจะล่วงนะ เออเลือดยี่สิบห้าล้านนะครับ อี พี สี่ล้านนะครับ ตัวนี้ได้ เอ็ม เอ ที เค ยี่สิบนะถ้าแต่ผมจำไม่ผิดนะครับ นะ เอ็ม เอ ที เค ยี่สิบ เพิ่มปริมาณการใช้ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อาวุธนะซึ่งถ้าเป็นอาวุธสมัยนี้ ที่มาตามกล่องเราก็จะได้ใส่สองช่องนะครับก็ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค โคตรแรงนะ ดีจัดจัดแต่ถ้าแต่อาวุธที่แม่งสี่รูได้ แปดสิบเลยนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมนี่นี่นี่ไงอ่าโอมาคุยตัวเมื่อกี้แหละไอตัวไอตัวไอตัวเลือดหกแสนแล้วครับ แล้วก็ตัวไอตัว โอวิสคาลนะครับ ตัวหนึ่งใส่คู่กันเหมือนเดิมเหมือนฮูกแดงฮูกฟ้าแต่อันนี้ก็เป็น ฮูก ฮูกสองสายพันธุ์เหมือนกันนะครับอ่า กลายเป็น จากจากโจมตีแล้วมีพวกไอ ไอ skill อะไรนะ Thunderstorm กลายเป็นตอนนี้เป็น Lord of William ไปแล้วแบบวงใหญ่อลังการไปเลยอะไรเงี้ย แต่ auto spell น่าจะน่าจะกดไลค์รัวๆนะอันเนี้ย แบบชอบแสงสีอะไรเงี้ยครับเออ แล้วก็การ์ดไอ้พวก Big Bell นะ Big Bell ก็ คล้ายๆกับพวกไอเนี้ยครับ Copy Paste ไอ้พวกนี้มาคุณคิดถึงภาพไอ้พวก Nightmare Nightmare Mummy Night Nightmare ไอตัววัวผีแล้วกันเออที่มัน กันธาตุนู้นโจมธาตุนี้เพิ่มขึ้นเจาะธาตุนู้นเจาะ monster เผ่านี้อะไรเงี้ยประมาณนั้น อันนี้จะเป็น Formless ก็คือลายรูปร่างกับ Demon นะครับเนี่ยก็สลับกัน อันนี้เพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมใส่ส่วนอาวุธใช่ไหมอ่ะ เอออันนี้เพิ่มพลังโจมตีทางเวทใส่อาวุธเหมือนกันอ่าเป็น Frameless กับ Demon นะเหมือนกันแล้วก็ถ้าใส่คู่กับอีกสักชิ้นหนึ่งอ่าอันนี้เขาใส่คู่กับ Neo Punk ใช่ไหมไม่สน def อ่า Formless กับ Demon อันนี้ก็เหมือนกันถ้าใส่กับ Neo Punk ไม่สน def Formless กับกับ Demon อันนี้ใส่ตรงโล่ไงเหมือนกัน ใส่โล่แล้วก็ combo กับอาวุธอ่าแล้วก็ Arc Elder นะครับ Arc Elder ใส่ส่วนมัฟนะ อ่าป้องกัน ไร้ธาตุ สิบห้านะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทางเวทธาตุดินทุกๆสามอัปเกรดทุกๆอัปเกรดได้ สามเปอร์เซ็นต์ เอ่อถ้าใส่กับ Nightmare Timekeeper ก็จะได้ nature เพิ่มอีกห้าอ่า ก็ก็คล้ายๆกันกับไอตัว เอ่อ ตัวอะไรอะ มัมมี่ผีเหรอเออมัมมี่ผีที่ได้ มัมมี่ Nightmare Nightmare Ancient Mummy นะเออน่าจะใช่ นั่นแหละ คล้ายๆกันนะครับ อ่ะ ก็ Nightmare Timekeeper ตัวนี้ก็จะเป็น curse มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ curse สิบเอ็ด ช่อง ถ้ามีคนมาโจมตีนะ กายภาพหรือเวทมนต์อ่า ใส่รองเท้านะครับ อ่ะ มี quest มาให้ด้วยนะครับ quest เนี่ยก็จะเป็นคุณสมบัติ high class level เก้าสิบ สามารถรับ quest ได้ อันนี้เรายังไม่รู้ว่า เอ่อ class class พิเศษรับได้ไหมนะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็คกันในเกมอีกทีหนึ่งนะ ก็สามารถรับ quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้นะ quest จะรีทุกตีสี่นะครับ อ่า ก็เสีย ห้าพัน เหมือน quest ป้ายนะครับ นี่ อ่ะ เนี่ย ตีบิ๊กบิ๊กเบลร้อยห้าสิบนะ แล้วก็ได้ item reward item นี่นะ รางวัลได้ไอ้กุญแจนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ อี พี job บ้ากันไปนะครับ ก็บิ๊กเบนเหมือนกัน แล้วก็นีโอพังเหมือนกันนะครับ นี่ ก็เขาอยากจะให้เราทำ quest ทั้งทั้งสองชั้นเลยแล้วกัน เขาก็เลยมีมอนให้ให้ทั้งสองชั้นเลยนะครับ อย่างอย่างไอตัวนีโอพังเนี่ยเกิดทั้งสองชั้น ไอพวกนี้เกิดชั้นชั้นชั้นละชั้นละอย่างนะครับ โอเค แล้วก็อ่าอ่ะกุญแจตัวนี้นะครับ item clock key enchant clock tower key enchant นี่นะครับสำหรับ option อุปกรณ์อ่ามีเสื้อกับมีแว่นตานะครับ นี่นี่สามารถออฟได้นี่นะครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อรูตันนะ เสียดายตรงที่มัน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 ไม่ทำให้เป็นรูได้นะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ ลด delay หลังการใช้ skill สามเปอร์เซ็นต์ครับ ลดในเวลาในการไล่เวทไปผ่าน วี ซี ที อ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ถ้าบวกเจ็ดลดอีกอย่างละสอง สอง สองนะ รวมแล้วเสื้อนี้ลดห้านะครับอ่าแล้วก็สามารถ enchant ได้นะครับ การสุ่ม option เรียงลำดับตามจาก สี่ สาม สอง นะครับค่าค่าบริการ option ก็ใช้ไอตัวเสื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็อ่า clock hand นะอ่าเป็นเป็นเป็นเข็มนาฬิกาแหละอ่าแล้วก็กุญแจหนึ่งชิ้นนะครับ clock hand ใช้ร้อยอันกุญแจหนึ่งชิ้น แล้วเงินหนึ่งแสนบาทนะครับในการออฟหนึ่งครั้งนะอ่า option ขั้นช่องที่สองจำเป็นต้องมีออฟบวกต้องมีบวกเจ็ดด้วยก็คืออ๋อถ้าอยาก option ช่องสองเนี่ยเราต้องใส่เสื้อบวกเจ็ดด้วยนะครับนะสามารถ reset ได้ด้วยนะ โอ้ดีถ้าได้ออฟไม่สวยเราก็รีได้เสียรอบละ M นะครับจำเป็นต้องออฟสำเร็จทุกช่องสามารถจะ reset ได้อะโอเคปกตินะไม่สามารถ reset option ช่องใดช่องหนึ่งโอเคโอเคมาดู Random Op กันนะครับ Random Op ก็คือ Int Strength Dex Agi Wit Luck นะ โอเค อ่าช่องช่องสี่ช่องสามเนี่ย ออกเหมือนกันออกสี่ออกห้าเลยนะให้เยอะนะถ้าได้เด็กห้าห้าก็ได้สิบเลยโอเคอยู่ไม่แย่ แต่ก็ ผมว่ามันก็แอบเอาไปนิดนึงนะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้า เอ จี ห้าห้าก็ได้ได้หนึ่งเลยอะ เอ พี ดี อะเออเหมือนได้ เอ พี ดี มาเพิ่มมาอีกหนึ่งนะ อ่ะช่องสอง Random ได้ เอ ช พี ดี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค คลินะครับ Delay วี ที ที นี่ก็ให้ของ Delay มากับของ drop เลยนะเดี๋ยวนี้ เออ สวยอยู่ว่ะ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นะนี่จะเป็นช่องนี่นะ ช่องตึ๊บตึ๊บแล้วก็ช่องพิเศษนี่นะครับช่องพิเศษเนี่ย random เหมือนกันนะครับ random option นะถ้าเราไม่ได้ option ที่เราโดนใจเราก็รีไปเรื่อยๆนะครับรีไปเรื่อยๆอ่า โอเค อ่ะต่อไปแว่นตานะครับ monocle นะครับ monocle เนี่ยต้องสวมใส่ monocle ในการ option นะครับ option เรียงจากสาม สี่ สาม สองนะครับอ่าเหมือนกันเหมือนกันแต่ตะกี้นี้ ค่าบริการใช้ clock hand ห้าร้อยวู้ห้าเท่าเลยอะ แล้วก็ใช้ กุญแจนะครับยี่สิบแล้วเงินอีกหนึ่ง เอ็ม โอ้ หนักหน่วง สามารถ retake enchant ได้หนึ่ง เอ็ม นะครับอ่าใช้เงินหนึ่ง เอ็ม เหมือนเดิม ไม่สามารถ เลือก option ที่เราจะรีได้นะก็คือ ทุกครั้งที่เรารีก็รีรีตลอดเวลาครับ รีหมดเลยอ่ะรีรีหมดสามช่องเลยครับอ่าโอกาสออกมีโอกาสออกด้วย เอ่อเปอร์เซ็นต์ rate นะครับ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เอ พี ดี นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอ็ม เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคีสามนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไล่แปรผัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด delay สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ก็มีโอกาสออกทั้งสามช่องเลยนะครับ แสดงว่าเราจะมีคนที่ดวงดีมากๆเลยได้ delay สิบสามช่องหรือว่าลดไล่แปรผันสามช่องนะครับเออแต่ถ้าดูเดี๋ยวรอดูครับ เพราะว่าวันแรกๆอาจจะอาจจะยังไม่มีใครที่สามารถออฟได้ นะครับไม่งั้นต้องเป็นสุลต่านจริงๆที่เขา มีกุญแจเท่าไหร่หรือว่ามีแขนไอ้นี่เท่าไหร่ซื้อหมดนะครับ เบเทมดีนะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับสำหรับแพทวันนี้นะครับ ถามว่า ชอบไหมชอบนะสำหรับของมาใหม่นะครับที่ ที่มาให้ผู้เล่น ฟาร์มได้นะครับแต่ภายในเงื่อนไขของเขาก็คือมอนแม่งเก่งชิบหายเลย มอนมันเก่งเนี่ยเพื่อนก็ต้องทำของกันมาเพื่อสู้นะครับแล้วก็ เพื่อฟาร์มด้วยอย่างนี้นะครับนอกจาก นอกจากฟาร์มมอนแล้วเนี่ยเราก็ต้องสู้กับเพื่อนๆในดันด้วยนะครับเพราะว่ามอนอาจจะจำนวนไม่เยอะนะเท่ากับที่เพื่อนๆไป survey กันมานะครับเออ ก็ ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับแต่ M ร่วงยับยับนะครับช่วงนี้เออเพราะยังไม่มีกิจกรรมอะไรที่มันมาช่วยละลายเงิน M นะครับคนฟาร์มก็ยังฟาร์มได้อยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับ